ใครที่ใบขับขี่หมดอายุ แล้วมีเวลาน้อย ฟังทางนี้เลย จะพาต่อใบขับขี่ให้ได้ไวภายใน 1 ชั่วโมง ต้องอบรมออนไลน์ และจองคิวออนไลน์มาไว้ก่อนเลยนะ
วันนี้เรามาต่ออายุใบขับขี่ส่วนบุคคลนะคะ จาก 5 ปีเป็น 5 ปี ยังขาดไม่เกิน 1 ปี สามารถที่จะอบรมออนไลน์ ผ่านระบบออนไลน์มาแล้ว ก็ไม่ต้องอบรมใหม่นะคะ เข้ามาก็ทดสอบสมรรถนะทางร่างกายเฉยๆ ชำระค่าธรรมเนียมถ่ายรูป แล้วก็รับใบขับขี่กลับได้เลย สิ่งที่ต้องถือมานะคะ ก็คือใบขับขี่ฉบับเดิม ถ้าไม่มีก็คือเอาเอกสารใบแทน แล้วก็บัตรประชาชนฉบับจริง ใบรับรองแพทย์ออกไม่เกิน 1 เดือนนะคะ มีแค่นี้เลยค่ะ อย่างอื่นไม่ต้องถือมานะจ๊ะ ส่วนใครที่แบบขาดต่อเกิน 1 ปี แต่ไม่เกิน 3 ปี อบรมใหม่นะคะ ใช้เวลา 2 ชั่วโมง แล้วก็ทดสอบข้อเขียน แต่ถ้าใบขับขี่ขาดเกิน 3 ปี อบรมใหม่ 5 ชั่วโมง ทดสอบและทั้งข้อเขียนและทดสอบขับรถนะจ๊ะ
เราจองคิวออนไลน์ไว้ตอน 8 โมงครึ่ง แต่เรามาตั้งแต่ 7 โมงครึ่งเลยค่ะทุกคน พอขนส่งเปิดเข้าเป็นคิวแรกเลยจ้ะ พอเข้าไปก็ยื่นบัตร แล้วก็มายื่นเอกสารตรงนี้ขึ้นมาชั้น 2 ค่ะ นี่ขนาดทดสอบเป็นคนแรกนะ คนยังเต็มข้างบนเลย อันเนี้ยคนอบรมใหม่จ้ะ นี่เจ้าหน้าที่ก็สาธิตให้ดูนะคะ มีการทดสอบแค่ 3 อย่างเอง ตาบอดสี แล้วก็ทดสอบเหยียบคันเร่งและเบรกค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลย ทำผ่านก็ลงไปชำระเงินด้านล่าง พร้อมกับถ่ายรูป เราทำเสร็จและกลับภายใน 1 ชั่วโมงค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อย และนี่คือใบขับขี่ของเรา ต่อเสร็จแล้วก็สบายใจ ใช้ได้ยาวๆอีก 5 ปี ไหนใครต่อแบบไหนบ้าง มาคอมเมนต์เล่าให้ฟังกันหน่อยนะคะ